คนไข้หลายๆคนเนี่ย
ครับ
ก็มาด้วยความเรียกว่าหมดหวังเราสามารถช่วยให้เขาได้นะเราก็คงจะมีความสุขไปกับเขาด้วยผมว่าธุรกิจนะฮะทุกอย่างมันก็ต้องเริ่มต้นจากจุดเล็กๆเราเริ่มต้นด้วยหมอคนเดียวนะครับคือผม
อืม
ด้วยความมั่นใจว่าคุณภาพที่ดีอัตราความสำเร็จที่สูงเขาบอกว่ากอล์ฟเนี่ยมันเป็นเรื่องของ mentality
อืม ถูก
ถ้าเราคิดว่าเราพัตต์ลง มันก็จะลงเช่นเดียวกันถ้าเราสร้างให้คนไข้ว่าคุณยังมีโอกาสนะแน่นอนหมอก็ต้องช่วยเต็มที่
ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ CEO on Green นะครับ ซึ่งเทปนี้เนี่ยจะเป็นเทปพิเศษหน่อยหนึ่ง เพราะว่าเราจะมาดู อยู่ในธุรกิจอุตสาหกรรมที่เขาเรียกว่าการกำเนิดการให้ชีวิตใหม่ ซึ่งปกติการกำเนิดการให้ชีวิตใหม่เนี่ยเราจะพูดถึงเรื่องของธรรมชาติเท่านั้นเอง แต่จริงๆแล้วเทคโนโลยีสมัยนี้หรือวิทยาศาสตร์สมัยนี้เนี่ยสามารถที่จะทำให้การกำเนิดชีวิตใหม่เนี่ย เป็นอะไรที่มนุษย์สามารถที่จะกำหนดได้ ซึ่งจริงๆแล้วธุรกิจนี้เนี่ยเป็นธุรกิจใหม่ ซึ่งจริงๆเรารู้จักกันในนามของ ไอ วี เอฟ นะครับ วันนี้ผมจะพาท่านไปเจอ ซี อี โอ ของกลุ่มบริษัท Safe Fertility Group นะครับ ซึ่ง ซี อี โอ ท่านนี้เนี่ยคือ ซี อี โอ ที่ เริ่มกิจการนี้เนี่ยเป็น Founder ที่เริ่มเปิดธุรกิจนี้ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ซี อี โอ ท่านนี้เป็นนายแพทย์นะครับ ชื่อ นายแพทย์วิวัฒน์กว้างคณานุรักษ์ครับผม ครับจากเมื่อตอนเปิดรายการว่าผมวันนี้จะมีโอกาสมาสัมภาษณ์นะ ซี อี โอ ท่านหนึ่งนะครับซึ่งอยู่ในอุตสาหกรรม ไอ วี เอฟ นะครับซึ่งเป็นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์นะครับชื่อบริษัท Safe Fertility Group จำกัดมหาชนนะครับวันนี้ผมก็มีโอกาสมาสัมภาษณ์นายแพทย์วิวัฒน์กว้างคณานุรักษ์นะครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณกัน
ผมขออนุญาตเรียกพี่หมอกว้างแล้วกันนะฮะเพราะว่าจริงๆก็ได้มีโอกาสรู้จักกับพี่มานานแล้ววันนี้ก็ต้องขอบคุณที่ให้เกียรติกับรายการนะครับที่ว่ามันมีโอกาสได้มาพูดคุยกัน
ครับยินดีครับ ฮะ เช่นกันก็ขอบคุณคุณกัน
ครับผมจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าอุตสาหกรรม ไอ วี เอฟ เนี่ย มันเหมือนกับ เปลี่ยนโลกใหม่เลยนะคือสมัยก่อนเนี่ยถ้าเราเราพูดถึงการมีบุตรเนี่ย โอ้โห มันต้องนึกถึงเรื่องธรรมชาติอย่างเดียวนะอยากได้บุตรดีอยากได้ลูกชายนี่
ครับ
ต้องบนอย่างเดียวเลยนะพี่นะ
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้ก็วิทยาศาสตร์เปลี่ยนไปเยอะ
ใช่ฮะ
นะครับทำให้ คนที่มีบุตรยากก็มีโอกาสผมก็ทราบมาว่าทางเซฟเนี่ยอยู่ในธุรกิจอยู่ในอุตสาหกรรมนี้มานาน เลยอยากจะถามที่มาที่ไปของพี่หมอหน่อยว่าทำไมพี่หมอถึงเข้ามาใน อุตสาหกรรมนี้หรือในธุรกิจนี้ได้ครับ
ก็ต้องเรียนว่าปกติแล้ว ผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบนวัตกรรม ชอบอะไรที่มันมีการเปลี่ยนแปลงชอบเทคโนโลยีตอนที่เรา เรียนหมอเนี่ยจริงๆผมจะชอบพวกที่มัน ไฮเทคนะครับแต่ว่าพวกหมอในรุ่นของผมเนี่ยมันมีปัจจัยหลายอย่างนะครับตอนที่เราจะขอทุนไปเรียนต่อเฉพาะทางเนี่ย มันก็ ที่โรงพยาบาลก็มีเฉพาะทุนสูติผมก็เลยต้องเรียนสูติพอเรียนกลับมาแล้วเนี่ยเราก็รู้สึกว่า ทำไปสักพักเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะเรียกว่า ซ้ำๆมันไม่ค่อยมีอะไรที่จะ innovation นะครับ เรามีบุตรยากเนี่ย เราเห็นนะครับว่าเออมันมีวัฒนาการที่เร็วแล้วก็มันมีเรื่องของ จีโนมเรื่องของอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งมันเป็นเทรนด์ของโลกนะครับกอบกับผมก็เห็นหลายๆครอบครัวนะครับคนไข้หลายๆคนเนี่ย
ครับ
ก็มาด้วยความเรียกว่าหมดหวังนะครับ
อืม
เราก็รู้สึกว่าไม่อยากให้เขาหมดหวัง
อืม
นะครับ เราก็คิดว่าถ้าเราสามารถช่วยให้เขาได้นะครับไม่ว่าจะเป็น กึ่งธรรมชาติหรือใช้เทคโนโลยีใช้นวัตกรรมเนี่ยช่วยให้เขาสมสำเร็จสมหวังเนี่ยเราก็คงจะมีความสุขไปกับเขาด้วย
ครับ
นั่นคือที่มาที่ไปครับ
และอย่างจากที่พี่เมื่อสักครู่ว่ามาว่าพี่เข้ามาสู่ธุรกิจเนี่ยใหม่ๆเนี่ย โดยใช้นวัตกรรม ในช่วงนั้นเนี่ยมันเป็นมันเป็นนวัตกรรมอะไรบ้างที่ทำให้เซฟเนี่ยมีส่วนที่มันแตกต่างจาก
ครับ
จาก ไอ วี เอฟ อันอื่นครับ
ครับผมคิดว่าช่วงที่เป็น golden period จริงๆเนี่ย
ครับ
มันอยู่ที่ปี สองพันสิบ ถึง สองพันสิบเอ็ด ขออนุญาตใช้เป็นคศนะครับเพราะว่าผมจะจำตรงนี้ได้ดีกว่า
อืม ครับ
ช่วงนั้นเนี่ยตัวที่ใช้คำว่า breakthrough หรือว่าพลิกเลยนะครับก็คือการแช่แข็ง
อืม อืม
สมัยก่อนเนี่ยพอเราเก็บไข่ปฏิสนธินะครับแล้วเราก็ไปฝังในมดลูกเนี่ยเราจะทำในรอบเดียวกัน
อืม
นะครับแต่ว่าพอมีกระบวนการของการแช่แข็งที่ดีเนี่ยเราก็เอาตัวอ่อนไปแช่แข็งก่อนเพื่อรอมดลูกให้พร้อมเพราะในช่วงที่เราฉีดยาเนี่ยมดลูกมันจะเรียกว่าบวม
อืม
นะฮะเราก็รอนิดหนึ่งพอเราแช่แข็ง แล้วก็เราใส่กลับเข้าไปเนี่ยมดลูกมันพร้อม สมัยก่อนเนี่ยเราก็พยายามที่จะแช่แข็งก่อนแล้วใส่กลับแต่ว่า เทคโนโลยีแช่แข็งไม่ดีเพราะฉะนั้นเวลาเราละลายออกมาเนี่ยตัวอ่อนอาจจะคุณภาพ
อืม
drop ตรงนี้เป็น breakthrough ที่แบบรุนแรง และในปีเดียวกันเนี่ยมันมาพร้อมกันก็คือมันมีการตรวจโครโมโซมนะครับสมัยก่อนเนี่ยเวลาเราไม่ตรวจโครโมโซมเนี่ยเราใส่ไปบางที ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะสำเร็จแต่พอเราเช็คโครโมโซมปุ๊บเนี่ยเราเอาตัวที่มันไม่ดีออก เอาเฉพาะตัวที่มันปกติใส่เข้าไป มันกระโดดขึ้นไปทันทีครับ เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
อืมก็เป็นที่มา
ผมว่าสองอันเนี้ยเป็นตัวหลัก
อืมเป็นที่มาที่ทำให้ให้เซฟเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้น
ครับ
นะครับช่วงเริ่มต้นเนี่ยพี่ทีมงานเนี่ยที่มีเนี่ย มีประมาณสักขนาดไหนอะไรยังไงเพราะว่าผมได้ข่าวมาว่าทีมตอนที่เริ่มต้นก็ยังไม่ได้ทีมใหญ่เลยมาก
ครับ ครับ
ครับผม
ผมว่าธุรกิจนะฮะทุกอย่างมันก็ต้องเริ่มต้นจากจุดเล็กๆนะครับเริ่มจากความยากลำบากก่อนที่เรามาจะเติบโต
ครับ ครับ ครับ
ผมชอบเปรียบให้กับน้องๆที่นี่ฟังหรือว่าเพื่อนๆนะครับหรือว่าถ้ามีโอกาสไปบรรยายในต่างประเทศเนี่ยก็จะโชว์ให้เขาดูเสมอว่า เราจะมาจากต้นกล้าเล็กๆมาเป็นต้นไม้ใหญ่ต้นไม้ใหญ่ขึ้นและวันนี้เราต้องการที่จะเป็นป่า
อืม
เพื่อที่จะให้เป็น ecosystem ที่ดีไม่ว่ามีผลไม้มีสัตว์มีอะไรนะครับอยู่ในนั้นแล้วก็มีความปลอดภัยอะไรกว่านะครับเราเริ่มต้นด้วยหมอคนเดียวนะครับคือผม
อืม
มีนักวิทยาศาสตร์สองคน มีพยาบาลสองคนครับแล้วเราก็ค่อยๆทำไปนะครับด้วยความมั่นใจว่าคุณภาพที่ดี อัตราความสำเร็จที่สูงก็จะทำให้คนไข้ไหลเข้ามาก็ต้องใช้เวลาในการครับคุณกันก็ คิดว่าประมาณสัก สี่ห้า ปีเหมือนกัน ครับ
อืมทีนี้ผมขอเรียนถามพี่นิดหนึ่ง พอพี่เป็นด้วยความที่ตัวเองเนี่ยเป็นนายแพทย์นะพี่ แล้วมาอยู่ในตำแหน่งของคนบริหารด้วยนักบริหารด้วยมีมีแนวทางยังไงหรือมีมีวิธีการจัดการยังไง
ครับ ผมเองคิดว่าเรื่องคน
อืม
เป็นเรื่องที่เราให้ความสำคัญที่สุดนะครับเรานอกจากจะมีค่าตอบแทนให้เขานะครับผมใช้คำว่าน้ำเงิน
อืม
เราก็ต้องมีน้ำใจ
ครับ
ขณะเดียวกันเราก็มีน้ำคำ
อืม
เขาทำดีแล้วก็ชมก็บ้างนะครับ
อืมอืม
เขาทำดีนอกจากจะโอเคมีโบนัสมีอะไรให้แล้วก็มีคำชม
อืม
แล้วก็มีน้ำใจ ว่าโอเคนะเวลาเขาเอ่อเช่นลูกไม่สบายอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเราก็ช่วยเหลือ
ก็จริงๆบริหารเหมือนคนในครอบครัว
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะก็ให้ความสำคัญทั้งจริงๆแล้วทั้ง แน่นอนแหละเรื่อง เศรษฐกิจเรื่องการเงินมันต้องมีอยู่แล้วแต่ก็คือมันก็ต้องมีเรื่องเหมือนคนในครอบครัวเราอะนะครับพี่
ครับ ครับ
แล้วเซฟเนี่ย จากวันนั้นเนี่ย ดำเนินธุรกิจมาจนถึงคิดจะเข้าตลาดหลักทรัพย์เนี่ยพี่มันมันมันมีความยากง่ายยังไง
ครับหลายคนก็จะถามเสมอว่าผมเข้าตลาดไปทำไมนะครับ
อืม
แน่นอนเวลาเรามองเข้าตลาดอาจจะมีตอนนี้เรื่อง ส่งด่วนอะไรนะ
อ่าสงครามส่งด่วน
สงครามส่งด่วนใช่ไหมกำลังมาแรงนะหลายคนก็เริ่มรู้จักแล้ว
<laughs> ครับ อ่า
ไอ พี โอ คืออะไร อาร์ โอ อี อาร์ โอเอ
อืม
นะครับจากหนังเรื่องสงครามส่งด่วนนะครับในนั้นก็จะบอกว่าในสงครามส่งด่วนนะก็จะบอกว่า เป็น pattern เข้าตลาดเพื่อจะเอาเงินเข้ามา
อืม
ขยายกิจการ
อืม
หรือว่าที่สองเอาเงินเข้ามาเพื่อที่จะปลดหนี้นะครับเราไม่มีอันนั้นนะครับ
อืม อืม
อันที่หนึ่งเราเราจะขยายแต่เราคงไม่ได้ขยายใหญ่แบบแบบแบบในในในหนังนะครับเดียวกันเรื่องหนี้เราไม่ได้มีหนี้นะครับถามว่าแล้วเราเข้ามาทำไมก็มีอันที่สาม
อืม
เราต้องการความยั่งยืน
อืม
ความโปร่งใสในการทำธุรกิจซึ่งเรามองว่าเวลาเข้าตลาดเนี่ยมันมีการตรวจสอบเยอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
อืม
internal audit ไม่ว่าเรื่องของ บัญชี
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เอช อาร์ นะครับเรายังมี
ฮะ
กลต.
ครับ
นะครับเข้ามาเกี่ยวข้องหลายปาร์ตี้เพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยก็จะโปร่งใส และมันจะมาคู่กับความยั่งยืน
ครับ
ซึ่งผมมองว่าแน่นอนเราต้องเสียค่าใช้จ่ายในการที่จะ ทำนะครับ step ต่างๆเนี่ยแต่ว่าใน long run เราจะได้ความยั่งยืนและที่ผมพูดเมื่อสักครู่ว่าเราต้องการคนนะฮะเพราะฉะนั้นเวลาเข้าตลาดเนี่ยเราสามารถที่จะหาคนที่เป็น professional เนี่ย ง่ายกว่า
แล้ว สิบแปด ปีเนี่ยที่ผมรู้มาคือทางเซฟเนี่ยคือเปิดมา สิบแปด ปีเนี่ย Key Success อะไรของเซฟที่อยู่มาถึง สิบแปด ปีวันนี้
ผมก็เรียนอีกครั้งหนึ่งว่าคน
ครับ
นะครับเราพยายามที่จะปลูกฝังคนผมถูกสอนเสมอว่า เวลาที่เรา ดูแลคนเนี่ย ถึงแม้เราจะดูแลดียังไงก็ตามเนี่ยก็อาจจะมีคนที่ลาออกไปหรืออะไรต่างๆแต่ว่าผมคิดว่าอย่างน้อยเนี่ย คนที่ออกไปเนี่ยเขาก็จะได้ ดี เอ็น เอ ไป
อืม
นะหลายๆคนที่ออกไปจากเราเนี่ย ถ้าคุณกันไปดูนะก็จะเขียนเลยว่าเคยทำงานที่เรา
อืม
เขาเอาเนี่ยมาเป็น reference ว่า เฮ้ยถ้ามาทำงานตรงนี้ก่อนนะ ทุกอย่างมันจะดีมีระบบอัตราความสำเร็จสูง เรื่องคนเป็นเรื่องสำคัญเรื่องที่สองที่ผมเน้นมากๆคือเรื่องของเทคโนโลยีนะครับมีอะไรใหม่เนี่ยไม่ว่าจะมาจากอเมริกาทางยุโรปทางออสเตรเลียหรือญี่ปุ่นเนี่ย เราไปดูก่อนถ้ามันดีปุ๊บเนี่ย เราก็จะเอาเข้ามานะครับและเรื่องสุดท้ายเนี่ยก็คือเรื่องของคนไข้
ครับ
คนไข้ที่เราเน้นมากๆก็คือเรื่องของการให้การบริการ เป็นเหมือนกับครอบครัว
ครับ
นะครับให้เขารู้สึกมาแล้วไว้ใจเราได้อบอุ่น แล้วก็ปลอดภัย
อย่างนี้มีอันหนึ่งที่ผมอยากรู้เกี่ยวกับ ไอ วี เอฟ มากเลย คือจริงๆแล้วผมมีเพื่อนหลายคนที่มีใช้มีก็คือเคยใช้บริการเรื่องนี้แหละ มีบุตรยาก แล้วก็พอได้มีโอกาสไปใช้ปุ๊บบางคนก็จะติดปัญหาว่าทำแล้วไม่ติด ซึ่งผมมีอยู่ท่านหนึ่งก็โอ้ก็ทำมาหลายครั้งมาก ทุกวันนี้ก็ยังไม่ติด แต่ไม่ได้ทำที่นี่นะฮะ ทำที่อื่น ทุกวันนี้ก็ยังทำแล้วก็ยังไม่ติด อย่างเงี้ย อย่างเซฟเนี่ยมีจุดแตกต่างจากคนอื่นยังไงบ้าง
ผมคิดว่าส่วนที่เราเรา เอ่อได้เปรียบ
ทำที่เซฟติดใช่ไหมพี่
ก็ต้องเรียนอย่างนี้ก่อนครับว่า
<laughs>
ถ้าผู้หญิงเนี่ย
อืม
ซึ่งเป็น key factor เนี่ยนะครับอายุต่ำกว่า สี่สิบห้า เนี่ย
อืม
มีโอกาสท้องเนี่ยโอกาสที่สำเร็จเนี่ยผมให้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าต่ำกว่า สี่สิบ เนี่ยผมให้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะไม่มี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อ่าอ่า
ทีนี้ key success จริงๆว่าทำไมเราถึงสามารถทำได้เพราะว่าผมว่าอันที่หนึ่งเนี่ยผมคิดว่าสิ่งหนึ่งเนี่ยเราต้องสร้างความเชื่อมั่นให้คนไข้
อืม
คุณกันเหมือนโทษนะนี่อยู่ในการ Golf Channel ใช่ไหม
ใช่ใช่
เขาบอกว่ากอล์ฟเนี่ยมันเป็นเรื่องของ mentality
อืมถูก
ถ้าเราคิดว่าเราพัตต์ลงมันก็จะลง
ใช่
ถ้าเราคิดว่าไม่น่าลงมันก็ไม่ลง
อ่า
เช่นเดียวกันถ้าเราสร้างให้คนไข้ว่าเนี่ยคุณยังมีโอกาสนะคุณยังยังได้อยู่คุณยังมีความหวังอย่าท้อตั้งใจนะครับเราช่วยกันแน่นอนหมอก็ต้องช่วยเต็มที่แต่ถ้าคนไข้ไม่ช่วยเช่นวันๆเอาแต่กินแล้วก็นอนต่อให้กินวิตามินนะฮะ
อืม หมายถึงต้องเตรียมตัวด้วยใช่ไหม
ต้องเตรียมตัว
อ่าคนไข้ต้องเตรียมตัวด้วย
ต้องไปออกกำลังกาย
อืม
ซึ่งผมเขียนเป็นอันที่หนึ่งเลยคุณต้องไปออกกำลังกาย
อืม
คุณต้องให้ร่างกายคุณแข็งแรง
อืม
แล้วไข่คุณจะดีขึ้น
อืม
ครับ
อืม
ถ้าไข่คุณดีขึ้นอ่ะสามีก็ต้องไปออกกำลังกาย
อ่า
นะครับสเปิร์มดีขึ้น
อืม
เมื่อไข่ดีสเปิร์มดีเนี่ยอ่าทีนี้เป็นเรื่องของหมอแล้วแต่ถ้า
จิตใจต้องดีด้วย
อ่าต้องจิตใจต้องดีเพราะว่าถ้าจิตใจไม่ดีมันก็ทำให้ทุกอย่างไม่ดีเลย
อ่า อืม
นะฮะผมเชื่อว่า mind มัน master body อยู่แล้ว
ครับ
นะครับเราก็จะเน้นตรงนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็จะดูพยายามเข้าไปดู detail แล้วว่าคนเนี้ยปัญหาอยู่ตรงนั้นนะเช่น A B C D นะฮะเราก็จะดูแล้วเราก็ชอบไปแก้ทีละจุดนะครับแน่นอนเราอาจจะไม่สามารถสามารถทำให้ทุกคนสำเร็จแต่ว่าที่เรียนว่าบางคนเนี่ยพอมาครั้งแรกเนี่ยเราเริ่มเรียนรู้อ๋อคนนี้เนี่ยมันมีปัญหาตรงนั้นเราก็เข้าไปแก้นิดหนึ่งทุกอย่างผมเรียนว่ากอล์ฟสอนเยอะมากเลยไม่ได้เล่นเองนี่เราไม่รู้นะครับบางทีเราเปลี่ยน grip นิดเดียวเนี่ยบางทีเราเปลี่ยนท่ายืนนิดเดียวเนี่ยผมว่ามันเปลี่ยนเลย
เพนเปลี่ยนเลย
ใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่
ประมาณนั้น
อ่าครับผมมีคำถามอีกนิดหนึ่งพี่อ่าอย่างอย่างพอ
ครับ
ด้วยความที่พี่เป็นนายแพทย์แล้วเป็นผู้บริหารด้วย แล้วก็พอบริษัทเข้ามาสู่ตลาดหลักทรัพย์ขนาดนี้เนี่ย การจัดการเวลาตัวเองทำยังไงให้มีตัวเองมีแบบ มันเพราะว่าเราต้องมีการจัดการเรื่องเวลา เพราะว่าพี่ก็ต้องมีเรื่องทั้งเรื่องในครอบครัวแล้วก็เรื่องของกีฬาที่ตัวเองเล่นด้วยเรื่องงานด้วยอย่างเงี้ยพี่จะจัดการยังไง
ครับ เรื่องเวลาก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ
ใช่เพราะพี่ก็มีหลายสาขาด้วยนะอืม
ครับครับสมัยก่อนเนี่ยผมผมตอนอายุน้อยๆหน่อยเนี่ยเวลาเราเอ่อเรียกว่า นะตามภาษาคนไทยนะ
อ่า
ที่ไปสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็แบบ
<chuckles>
อธิษฐานอะไรนะครับขออะไรบ้างนะครับสมัยเด็กๆแล้วก็
อ่า
ขอให้สอบได้เรียนเก่งใช่ไหมฮะ ขอให้ร่ำรวยนะ ปัจจุบันจริงๆเนี่ยเราขอให้เราสุขภาพแข็งแรง
อืม
แล้วก็ ขอให้เรามีเวลา
ครับ
นะครับนี่ก็กลับมาเรื่องเวลานะครับผมคิดว่ามันเป็นช่วงแต่ละช่วงเนาะที่เราเราเปลี่ยนไปวันนี้เราอายุเท่านี้ละเราก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องลูกนะครับเช่นสมัยก่อนลูกยังเล็กอะไรเงี้ยครับตอนนี้ลูกก็ไปอยู่เมืองนอกกันหมด
ครับ อืม
เราก็ตรงนั้นก็ไม่ค่อยมีอะไรก็อาจจะโทรคุยกับเขาบ้างแชทคุยกับเขาบ้าง นะครับและให้เวลา กับตัวเอง
อืม
โดยการออกกำลังกาย
ครับ
นะครับ ทุกวันเนี่ยถึงแม้ดูจะดูผมอ้วนนะครับแต่ว่าผมจะเข้าจิม
ครับ
นะแต่ว่าไม่ได้เล่นหนักนะครับก็ เรียกว่าอาทิตย์ละห้าวัน
ฮะ
นะครับแล้วก็มีเวลาออก ออกออกรอบเล่นกอล์ฟประมาณอาทิตย์ละหนึ่งวันครับก็
ครับ ครับ
พยายามจะให้เวลากับตรงนี้เยอะที่สุดแล้วในในระหว่างวันเราก็จะให้เวลาในการเรื่องของการประชุมนะฮะวางแผนแล้วต้องขอบคุณนะครับทั้งภรรยาแล้วก็ทีมงานนะครับก็ค่อนข้างที่จะแข็งแรงแล้วก็ทุ่มเทให้คนไข้มากกว่า
อืม อืม ครับ
ก็ส่วนใหญ่ก็จัดเวลาประมาณนี้ครับออกกำลังกายนะครับดูแล คนไข้ให้ดี
แล้วจากเซฟอย่างทุกวันนี้พอเข้าตลาดหลักทรัพย์แล้วเนี่ย การที่จะต้องก้าวไปข้างหน้าเนี่ยพี่คิดว่าพี่มีเทคโนโลยีอะไรหรือมีเรื่องอะไรใหม่ๆที่จะนำพาเซฟให้ไปข้างหน้าได้ต่อ
เราเอง ต้องบอกว่าพอเราเข้าตลาดเนี่ยเรามี proceed นะฮะหรือมีเงินก้อนหนึ่งเนี่ยเข้ามาก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับก็มีคนเนี่ยเข้ามา approach ติดต่อผมตลอด เพื่อจะเอาขอไปลงทุนตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นนะครับ เราก็ไม่ได้ปิดโอกาส
เอ็มแอนด์เอ อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อ ในในธุรกิจที่เรียกว่าเหมือนกันเลยนะครับเช่นไปซื้อกิจการคลินิก ไอ วี เอฟ ของคนอื่นนะครับหรือธุรกิจเกี่ยวเนื่องเช่น
อืม ครับ
อาจจะเรื่องของ wellness นะครับ เรื่องของขายน้ำยาเครื่องมือแพทย์เนี่ยเราจริงเราเปิดหมดนะครับเพียงแต่ว่าจังหวะมันไม่ดีเลยครับคุณกันเพราะว่าพอก็ทราบว่าเราเข้าตลาดไปปีสองสิบ ปีนี้สองห้าเราเข้าสองสาม
ครับ
เศรษฐกิจมันแย่ลงไปเลยนะครับยิ่ง
ตกหมดใช่ตั้งตั้งแต่สอง ก่อนโควิด
นะยิ่งปีนี้นี่หนักเข้าไปใหญ่มัน
หลังโควิดก็หนักเลย
วันเราก็ระวังในการ
ครับ
ซื้อนะครับ เพราะว่าเงินเนี่ยผมคิดว่าตอนนี้เราเราเก็บไว้ก่อน
ครับ
แต่ถ้าเราเราปิ้งเนี่ยก็เราก็จะซื้อ
แปลว่าตอนนี้เซฟนี่ไม่ได้มีแค่ ไอ วี เอฟ อย่างเดียวหรือเปล่าพี่
ใช่ครับ
มีมีธุรกิจในกลุ่มกลุ่มอื่นด้วยมีมีมีโทษนะมีอะไรบ้างมีอ่ามีอะไรบ้างครับ
ใช่ครับ ตอนนี้เรามีสามสามสามธุรกิจนะครับ อันที่หนึ่งก็คือเรื่องของเรื่องมีบุตรยาก
ครับ
หรือว่าเรียกว่า ไอ วี เอฟ นะครับ
ครับ
เรื่องที่สองก็คือเรื่องของ wellness
ครับ
รวมทั้งทำความงามนะครับ
อ๋อ
แล้วก็เรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องของ เอ่อ lab
ครับ
เรามี lab นะครับในการตรวจตัวอ่อน มีการ lab ในการตรวจเลือดแม่
อ่า ครับ
เพื่อหาความผิดปกติของลูกนะครับอันนี้เราก็ให้บริการกับ
ครับ
คลินิกทั่วประเทศและต่างประเทศครับ
อืมครับและทางเซฟเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมีการยกระดับมาตรฐานในการพัฒนาเรื่องผู้มีบุตรยากยังไงบ้างครับจากนี้ไป
ครับ ก็ปีนี้เราถือว่าโชคดีนะครับ เราได้เทคโนโลยีของอเมริกามานะครับ จากบริษัท Juno Genetics ซึ่งเป็นบริษัทที่เชี่ยวชาญในเรื่องของ genetic ในการตรวจโครโมโซมของตัวอ่อน ข้อดีของมันคือว่ามันใช้ target เอ็น จี เอส ร่วมกับการใช้ เอส เอ็น พี นะครับ ผมขออนุญาตใช้ technical term ว่ามันไม่มีภาษาไทย
ได้ใช่ ครับครับ
นะครับ คือปกติสมัยก่อนเนี่ยเราก็ใช้เฉพาะตัวเรียกว่า เอ็น จี เอส นะครับแต่อันนี้มันเป็น
อืม
target ก็คือที่เป้าเลย
คือมันรู้เป้าเลย
รู้เป้านะครับแล้วก็เรื่องของตัว
อ่า
สนิป หรือว่า เอส เอ็น พี
ครับ
มันก็จะสามารถดูเรื่องของ ดี เอ็น เอ ได้ละเอียดกว่า
อืม
ตัวเนี้ยมันจะทำให้เนี่ยอัตราการตั้งครรภ์สูงขึ้น อัตราการแท้งเนี่ยลดลงนะครับ และมีตัวอ่อนตรวจแล้วเนี่ยปกติมากกว่าครับ
มีที่นี่ที่แรกเลยหรือเปล่า
เอ่อใช่ครับเพราะเราเป็นตัวแทนของของประเทศไทย
ในเมืองไทย
แล้วก็ในตอนนี้ในเอเชียเลยครับ
นั่นก็แปลว่าเปอร์เซ็นต์ติดก็จะมากขึ้น
ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
เอาอย่างนี้พี่ พอดีวันนี้มีโอกาสมาสัมภาษณ์พี่เผื่อเดี๋ยวพี่จะทางผู้ชมทางบ้านอาจจะมีปัญหา แบบหลายท่านที่อาจจะมีบุตรยาก
ครับ
นะครับก็เลยอยากจะมีคำถามพี่หน่อยว่าถ้าเกิดเนี่ยทางผู้ชมทางบ้านเนี่ยอยากจะ มาทำ ไอ วี เอฟ เนี่ยทำไมเขาต้องเลือกเซฟ
ผมเองคิดว่าจุดเด่นของเรานะครับ อันแรกสุดเนี่ยเราเป็นบริษัทเปิดมา สิบแปด ปี
ครับ
เพราะฉะนั้น process ต่างๆเนี่ยมันมันนิ่งละนะครับ ความปลอดภัยแน่นอนนะครับ เช่นการติดเชื้อพวกนี้ไม่มีนะครับ การที่ เรียกว่ามีการผิดไหมเอาไข่คนอื่นมาผสมกับอสุจิคนนี้คนนั้นอะไรเงี้ย อันนี้ผมใช้คำว่าไม่มีนะครับ นอกจากนั้นเรามีความสำเร็จที่สูงนะครับ ปัจจุบันเนี่ยถ้าตัวอ่อนตรวจโครโมโซมเราให้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับ ที่ว่าจะสำเร็จ โอกาสที่ท้องแล้วก็แท้งก็จะลดลง เพราะว่าเรามีกระบวนการในการที่จะดูแลเรื่องของมดลูก เรื่องของฮอร์โมนนะครับ ดี แล้วก็เราได้การรับรองนะครับ จากเรื่องมาตรฐานจาก อาร์ แท็ก
อืม
นะครับ ก็คือบริษัทที่เขารับรองเรื่องของคุณภาพ เด็กหลอดแก้ว คลินิกหลอดแก้วทั่วโลก
อืม
ครับ
ครับ
เราได้เป็นที่แรกของประเทศไทย แล้วก็เรามีนักวิทยาศาสตร์เนี่ยที่สอบผ่านการรับรองจาก
อืม
เรียกว่า เอช เร นะครับหรือว่าเป็นสมาคมของภาคพื้นยุโรปนะครับหลายคน
จริงๆวันนี้นี่มาคุยกับพี่เนี่ยผมเจอศัพท์เทคนิคเยอะมากเลยซึ่งไม่รู้เยอะ
ครับ
<laughs> พี่ก็อย่างนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเลยเดี๋ยวผมขอข้ามไป เรื่องกีฬากอล์ฟดีกว่า
ครับ
นะครับเพราะว่าจริงๆวันนี้ก็มานี่ CEO on Green ชื่อก็บอกว่าเป็นเรื่องเป็นเรื่องเกี่ยวกับกอล์ฟแน่นอนนะฮะผมได้ข่าวว่าพี่เนี่ยเล่นกอล์ฟมา
ครับ
นาน
ครับ
นะครับ ได้ข่าวว่าเล่นมามากกว่าสิบปีแล้ว
ครับ
นะฮะ แล้วเป็นยังไงบ้างในเกมกอล์ฟ
ก็ก็ก็ถูกครับเพราะว่าการนับนี่มันนับยาก ถ้าถามว่าเริ่มเล่นเนี่ยก็ตอนนั้นก็ยี่สิบแปดปีนะอายุ
ครับ
นะครับ ตอนนี้ก็ สามสิบกว่าปีละแต่ว่ามันเล่นแล้วก็หยุดบางทีหยุดเป็นสิบปีอย่างเงี้ยนะครับ
อ่า
แล้วก็บางทีเมื่อก่อนเราก็เล่นตามเพื่อนไป
ครับ
แต่หลังจากที่ผมคิดว่าสักสองสามปีเนี่ยผมค่อนข้างจะจริงจังนะครับ
ครับ
เราก็พบว่ากอล์ฟเนี่ยเป็นศาสตร์แห่งความสงบ
ฮะ
นะครับ
อืม
ยิ่งเรานิ่งยิ่งเราสงบเนี่ย ผมว่าเรายิ่งเล่นดีขึ้นครับ
เอาถ้าอย่างนี้ก็ถือว่ามี กอล์ฟก็มีส่วนหนึ่งในการช่วยในการบริหาร
ช่วยช่วยมากๆเลยครับ
ใช่ไหมฮะเพราะว่าไอ้เรื่องความนิ่งความสงบนี่มันทำให้มีมันมีสมาธิเวลามันมีปัญหาการแก้ปัญหามันก็จะช่วยได้เยอะ
ครับ ครับ
ถูกไหมฮะ
เราเราเราผมคิดว่าเราเรียนรู้กับมันเยอะนะครับตั้งแต่เรื่องของ
ครับ
เราต้องวางแผนนะครับว่าโอเคหลุมนี้เราจะตีไปทางนี้นะครับ
ครับ
เราควรจะสู้ไหมเวลาเจออุปสรรค
อืม
ซึ่งถ้าเราสู้ถ้าเราเราผ่านได้เราก็ได้อาจจะได้พาร์ได้เบอร์ดี้แต่ถ้าเราไม่ผ่านเราก็อาจจะกลายเป็นโบกี้ double อะไรไป
ฮะ
นะครับ เราต้องใช้คำว่าไม่ได้เอาแต่แรงนะครับ คือไม่ใช่
อืม
ตีให้มันแรงนะครับบางทีเราตีเบาๆมันก็ไกลใช่ไหมคุณกันเป็นคนสอนตรงนี้ด้วย
ใช่
แล้วก็เราเองก็ต้องมองว่ามันต้องความแม่นยำคือหมายความว่า อย่างบางช็อตเนี่ย ตีแรงเกินไปนะฮะ
เลยกิน
มันทะลุ
เลยกิน
ตกน้ำอะไรเงี้ยครับ
อ่าฮะได้
ก็ก็ก็มาสอนเราเยอะครับ แล้วก็ผมคิดว่าสิ่งที่ผมต้องต้องต้องเรียนรู้จากกอล์ฟมากๆคือเรื่องของ mentality อย่างที่ผมเรียนเมื่อสักครู่ว่า
อืม
ใจเราเนี่ย ต้องคิดว่าทำได้
อืม
ถ้าถ้า mentality เราดีเนี่ย ผมว่าหลาย ๆ อย่างจะดี
ครับครับอันนี้เรื่องอันนี้จริงอันนี้จริงเพราะว่าจริงๆแล้วเกมกอล์ฟเนี่ยบางทีเนี่ยมันเหมือนกับ อ่าเวลาเรา ไปอยู่ในช็อตที่เราเล่นกับเพื่อนแล้วลูกเนี้ยเราคิดว่าเราพัตต์ลงแน่นอนเลย มันความคิดว่ามันลงเนี่ยมันลงจริงๆทั้งที่จริงๆแล้วเปอร์เซ็นต์มันมันมีน้อยมากเลย
ครับ ครับ
นะฮะที่มันที่มันที่มันจะลงได้อย่างเงี้ยแต่มันก็มันก็เป็นเรื่องของ mental จริงๆแล้วมันก็พาให้ลูกนั้นลงหลุมได้
ครับ ครับ
อันนี้มีคำถามเพิ่มเติมพี่นิดหน่อยเขาบอกว่ากอล์ฟเนี่ยมันมีส่วนในการดูคน ในการศึกษาคนเนี่ยพี่มีใช้บ้างหรือเปล่าหรือว่าใช้กีฬากอล์ฟในการสร้าง connection อะไรบ้างหรือเปล่า
ก็เยอะนะครับ บางทีอย่างที่เราก็เป็นบริษัทจดทะเบียนหลักทรัพย์เนาะ
ครับ
ที่เราก็ต้องไปในเรื่องของธุรกิจ
ครับ
เรื่องของ เพื่อนฝูงนะครับเราผมว่าเราใช้ได้เยอะเลยนะครับแล้วก็เป็นกีฬาที่ ทุกทุกคนเล่นได้เกือบหมดหมายว่า
ครับ
จะ ไม่ค่อยแข็งแรงนักก็ยังพอเล่นได้
อืม
อายุมากหน่อยก็เล่นได้แต่ถ้าไป
ครับ
เรียกว่าเตะบอลด้วยกันเนี่ยพอห้าสิบหกสิบนี่มันเตะไม่ค่อยไหวแล้ว
ใช่มันมันมันเสี่ยงด้วยพี่เพราะว่าถ้าเกิดบาดเจ็บไปนี่กลับมาไม่ได้เอาล่ะพี่ก่อนจบรายการผมขออีกสองคำถามเพราะจริงๆวันนี้ถามพี่มาหลายคำถามแล้ว
ครับ ฮะแล้วเสี่ยงด้วย ครับ ครับ
เอาว่าวิสัยทัศน์ของเซฟเนี่ยในอนาคตเนี่ยพี่วางไว้ยังไง
วิสัยทัศน์ของเราเนี่ยเราก็จะมุ่งเน้นในการนำเทคโนโลยีใหม่ๆนวัตกรรมใหม่ๆเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือให้คนไข้เนี่ยได้ประสบความสำเร็จ และปลอดภัยนะครับผมจะเน้นเสมอว่าเวลาคนเรามีลูกเนี่ยถ้ามีลูกแล้วไม่ปลอดภัยเขารู้สึกว่าเขาไม่มีดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นเราจะในเรื่องของเทคโนโลยีนวัตกรรม คู่กับความปลอดภัยนะครับและเราเองก็อยากจะเน้นไปเรื่องของเรียกว่านำเงินตราเข้าสู่ประเทศในแง่ของ fertility tourism เราอยากจะให้คนต่างชาติเนี่ยเข้ามาใช้บริการซึ่งเราเองก็เปิดรองรับห้าสาขานะครับ
อืม อืม
โดยผมเน้นที่กรุงเทพ ที่ภูเก็ต ที่ตรงชลบุรีนะครับซึ่งเป็นเมืองที่เป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับดังนั้นเราก็ยังมีที่ ขอนแก่น
อืม
นะครับ
ก็ครอบคลุมเกือบทั้งประเทศนะฮะจริงๆแล้วก็คนต่างจังหวัดก็ไปใช้บริการได้หลายที่
ครับ ใช่ครับ
อันนี้พี่ขอคำถามสุดท้ายแล้วก็จริงๆแล้วเป็นคำถามที่ฝากไปถึง ผู้ชมทางบ้านด้วยเพราะจริงๆแล้วต้องบอกว่าผู้ชมของ Golf Channel เนี่ยก็จะมีเป็นเจ้าของกิจการหรือว่าก็จะเป็นคนรุ่นใหม่ที่เพิ่งเริ่มต้นธุรกิจเนี่ยหลายคน นะครับพี่ก็ถือว่าเป็นท่านหนึ่งที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจ มาอย่างยาวนานนะครับ เผื่อพี่มีข้อคิดในการฝากถึง ผู้ชมทางบ้านเขาหน่อย
ครับ ผมอยากจะบอกว่า pre shot routine ของผมก็คือการตั้งใจทำงานนะครับตั้งใจให้ชัดเจน ก่อนทุกจังหวะ ไม่ใช่แค่ในสนามกอล์ฟนะครับแต่ใน ทุกเรื่องของชีวิตจริง เราเชื่อว่าเราแข่งกับตัวเอง นะครับเราไม่ได้แข่งกับคนอื่นเราต้องมีความซื่อสัตย์เหมือนในสนามกอล์ฟนะครับเรานับลูกของเราเองนะครับ มีน้ำใจนักกีฬาเน้นของการให้มากกว่าการรับ เป็นสิ่งที่ทำให้เรา ก้าวไปได้ไกล ไม่ว่าสนามจะยาวหลุมจะไกล หรือมีทรายมาบังอยู่ข้างหน้า ถ้าเราเริ่มจากความตั้งใจจริงก็จะมีโอกาสเข้ามาเสมอ
ครับ
อย่ากลัวความผิดพลาดครับ แค่เรียนรู้ปรับแผน แล้วเดินต่อ
ครับคราวนี้นะครับนี่ก็เป็นข้อคิดจาก ซี อี โอ ท่านหนึ่งนะครับซึ่งอยู่ในอุตสาหกรรมที่ต้องบอกว่า ก็การจริงๆตอนนี้การแข่งขันสูงนะครับแล้วก็ต้องเรียกว่าอยู่ในอุตสาหกรรมนี้อย่างอย่างอย่างยาวนานแล้วก็ประสบความสำเร็จมาถึงขั้นต้องบอกว่าเป็น top น่าจะเบอร์หนึ่งของประเทศไทยเลยนะครับวันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่หมอกว้างมากที่ให้เกียรติรายการ CEO on Green มาสัมภาษณ์แต่ถ้าเกิดเป็นไปได้มีโอกาสอยากจะไปขอออกรอบกับพี่สักครั้งหนึ่ง
ครับ
นะครับเพราะว่าได้ยินกิตติศักดิ์มานานแล้วนะครับผมครับผม
โอ้โห เดี๋ยวกินผมเยอะแล้วกัน
<laughs> โอเคครับงั้นผมขออนุญาตลา
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไปเลยนะครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ อ๋อตรงนี้ก็จะเป็น museum ใช่ไหมพี่
ใช่เป็น museum ที่เราปลดระวางแล้วเราก็เอามาใช้
ครับ
อย่างนี้เป็นตู้อบตัวอ่อน
อ๋อ
ก็สิบปีเราก็เลิกใช้
ครับครับแล้วพวกนี้ครับพี่ก็เหมือนกัน
พวกนี้ก็เป็นเครื่องตรวจโครโมโซมรุ่นแรกๆนะครับ
ครับ
ก็ตอนนี้มันก็ล้าสมัยละ
อ๋อ
สิบปีส่วนใหญ่เทคโนโลยีก็จะเปลี่ยนค่อนข้างเอ่อเรียกว่า turn เลย
อืม โอ้จริงๆ
ในช่วงปีต่อปีก็อาจจะมีเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆครับ
museum พี่ก็เยอะมากเลยเนี่ย แล้วแล้วไอ้พวกนี้เครื่องอะไร
อันนี้นี่เราโชว์ให้เด็กๆดูว่าสมัยก่อนเนี่ย ถ้าลูกคนไข้พาลูกมาจะบอกว่าเนี่ยเมื่อก่อนลูกอยู่ในนี้นะ พอพอลูกอยู่ในนี้เนี่ยก็จะหยิบลูกออกมาแล้วก็เอาลูกเข้าไปใส่ในท้องแม่เป็นตัวอ่อน
หมายถึงตัวตัวตัวไข่ ตัวอ่อนอ๋อตัวอ่อนอยู่ในนี้อ๋อ
ศรียาภารัตนดิษฐ์ค่ะ เป็น Senior Personal Assistant ที่ Safe Fertility Group จากที่ทำงานกับอาจารย์วิวัฒน์มาเกือบ สิบแปด ปีนะคะ ก็จะเห็นว่าวิสัยทัศน์ของผู้บริหารของเราหรือผู้นำของเราเนี่ยอาจารย์จะมีวิสัยทัศน์ที่ก้าวไกล ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆ อาจารย์จะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ open อะไรที่บนโลกใบนี้มี อาจารย์ก็จะสรรหาเข้ามาอยู่ที่ Safe Fertility Group ของเราค่ะ ทุกวันนี้วิวัฒนาการโลกเปลี่ยน เทคโนโลยีเปลี่ยน เราต้องตามให้ทัน เราต้องพัฒนามุ่งเน้นไม่ว่าจะด้านความรู้ในด้านศักยภาพของพนักงาน แม้แต่นักวิทย์ อาจารย์ก็จะส่งออกไป อาจารย์ส่งออกไปเรียนรู้อบรมศึกษาเพื่อพัฒนา การพัฒนามันต้องทำต่อเนื่องโดยไม่หยุดนิ่ง ซึ่งอันนี้เป็นเป็นเป็นมุมมองหรือแนวคิดของผู้บริหารคืออาจารย์วิวัฒน์ของเราเลยค่ะ